ตอนที่หนึ่ง จุดเริ่มต้น รถยนต์แล่นผ่านประตูรั้วเหล็กสูงที่ถูกเถาวัลย์เลื้อยปกคลุมสองข้างทางเป็นแนวต้นไม้ใหญ่ทอดเงาลงมาบนถนนหินกรวดเสียงล้อบดกับพื้นดังชัดเจนในความเงียบลินมองผ่านกระจกหน้าต่างดวงตาหญิงสาวสะท้อนเงาของบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางบริเวณ บ้านหลังนี้ใหญ่มากเธอพึมพำออกมาเบาๆมันเป็นบ้านสไตล์ยุโรปที่ยังคงความงดงามแม้จะผ่านกาลเวลามานานเสากลมขนาดใหญ่รองรับระเบียงด้านหน้าประตูไม้แกะสลักดูหนักแน่นและแข็งแรงแม้จะเก่าเต็มทีหน้าต่างกระจกใสบานสูงทอดเงาสะท้อนแสงแดดจางๆในยามเย็นข้างๆกันนั้นมีเรือนหลังเล็กที่ดูเก่ากว่าเล็กน้อยตั้งอยู่ห่างออกไปไม่มาก กวินดับเครื่องยนต์ก่อนหันมายิ้มให้ลินลงไปดูข้างในกันไหม ลินพยักหน้าแต่ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปทั้งคู่ตัดสินใจเดินสำรวจรอบๆบ้านก่อน บริเวณโดยรอบค่อนข้างรกร้างต้นไม้ใหญ่ขึ้นหนาทึบบางส่วนของสวนยังพอดูออกว่าเคยได้รับการดูแลอย่างดีแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยใบไม้แห้งและกิ่งไม้ที่ร่วงเกลื่อนพื้น ขณะที่ลินเดินสำรวจเรือนเล็กใกล้ๆเธอสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเห็นร่างของชายชราในชุดผ้าฝ้ายสีซีดๆกำลังก้มๆเงยๆอยู่ริมรั้วบ้าน คุณลุงเธอเอ่ยเรียกอย่างลังเล ชายชราเงยหน้าขึ้นมองดวงตาของเขาดูลึกและเศร้าลึกๆรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น พวกคุณคือเจ้าของบ้านคนใหม่ใช่ไหม กวินเดินเข้ามาสมทบใช่ครับแล้วคุณลุงเป็นใครเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ยังไง ลุงเป็นลูกหลานของคนรับใช้เก่าของบ้านหลังนี้ลุงตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่นลุงมีความผูกพันกับที่นี่เลยมาทำความสะอาดสวนเป็นบางครั้งกลัวว่าถ้ามันรกร้างเกินไปบ้านจะดูไม่น่าอยู่ งั้นเหรอคะลินพยักหน้าช้าๆดีจริงๆที่มีคนมาอยู่แล้วลุงจะได้ไม่ต้องห่วง พูดจบชายชราก็ยิ้มบางๆก่อนจะก้มหน้าก้มตาจัดการกวาดใบไม้ต่อ ลินกับกวินหันไปสบตากันนิดหนึ่งก่อนที่กวินจะเอ่ยขึ้นงั้นเราเข้าไปข้างในกันเถอะ ลินหันกลับไปทางชายชราอีกครั้งแต่เขาหายไปแล้ว เธอมองไปรอบๆอย่างงุนงงพื้นดินเต็มไปด้วยใบไม้แห้งแต่ไม่มีวี่แววของชายชราแม้แต่นิดเดียว เอ๊ะคนแก่ที่ไหนเดินเร็วขนาดนี้กวินพึมพำขมวดคิ้ว ลินยืนนิ่งรู้สึกถึงลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านต้นคอแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งมาถึงบ้านหลังนี้แต่เธอกลับรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก สุดท้ายทั้งสองตัดสินใจเดินเข้าไปในตัวบ้าน ทันทีที่ผลักประตูเข้าไปกลิ่นไม้เก่าและฝุ่นตลบอบอวนเข้าจมูกบรรยากาศภายในมืดสลัวแม้ว่าด้านนอกจะยังคงมีแสงจากดวงอาทิตย์ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่มาหลายปีเหรอลินถามพลางกวาดตามองไปรอบๆใช่กวินพยักหน้าแต่โครงสร้างยังแข็งแรงอยู่นะลองดูสิพอทำความสะอาดแล้วจะต้องสวยมากแน่ๆลินกอดอกมองไปรอบๆอย่างพิจารณาโคมไฟแชนเดเลียร์กลางห้องโถงปกคลุมไปด้วยใยแมงมุมบันไดไม้ทอดขึ้นไปสู่ชั้นสองพื้นไม้ยังคงแข็งแรงแต่มีเสียงลั่นเบาๆทุกครั้งที่ก้าวเดิน ทันใดนั้นเองสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเงาบางอย่างที่ปลายโถงทางเดินด้านขวา เหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น เธอหันไปมองอย่างรวดเร็ว แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ลินขมวดคิ้วเธออาจจะคิดไปเองเพราะความมืดภายในบ้านทำให้เกิดภาพหลอน แต่ในใจเธอกลับรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก กวินเดินเข้ามาด้านหลังวางมือลงบนไหล่เธอเบาๆ เข้าไปดูกันเถอะผมว่าเราควรเลือกห้องนอนก่อน ลินพยักหน้าช้าๆก่อนจะก้าวตามสามีขึ้นไปบนชั้นสอง แต่ขณะที่เธอเดินผ่านโถงทางเดินเมื่อครู่หางตาของเธอเหมือนจะเห็น ประตูห้องหนึ่งแง้มเปิดเองอย่างช้าๆ